Kasetzaa เกษตร เกษตรศาสตร์
ช่วงเกษตรลองของ มะม่วงเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย สามารถปลูกได้เกือบทุกภาคของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลผลิตรวม สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัน โดยผลผลิตส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริโภคภายในประเทศเป็นหลัก ที่เหลือส่งออกต่างประเทศทั้งในรูปมะม่วงสด มะม่วงกระป๋อง มะม่วงอบแห้ง และมะม่วงแช่แข็ง ปริมาณการส่งออกรวม สามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสี่ ตัน มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท โดยประเทศที่ต้องการมากที่สุดได้แก่ ญี่ปุ่น อเมริกา ยุโรป มาเลเซีย เกาหลี สิงคโปร์ อินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน และฮ่องกง เป็นต้น สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นยาวนาน เอื้อต่อการติดดอกผลของมะม่วง จึงคาดว่าผลผลิตในปีนี้จะเพิ่มขึ้นกว่า สองล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันแปดสิบห้า ตัน และคาดว่าจะสามารถส่งออกทั้งมะม่วงสดและผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มขึ้น
ผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงที่เรามาดูเรื่องของมาตรการนี้นะ ผมมีประเด็นแล้วก็ฝากไว้สำหรับผู้บริหาร ของน้องๆที่มาวันนี้ด้วยว่าการที่เราจะบริหารเครื่องมือของรัฐ ที่จะช่วยการส่งนั้นนะครับเราจะต้องพยายามในการที่จะต้องไม่คิดค่าใช้จ่าย จากผู้มาใช้บริการที่สูงเกินไป หรือต้องการมาตรการส่งออกรัฐเองต้องการเอากำไรนะ แต่เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครกล้าลงทุนนะหกสิบล้านบาทมันก็แพงนะครับ เมื่อรัฐเป็นผู้สร้างขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรจึงจะให้เกษตรกรผู้มาใช้บริการหรือผู้ส่งออกผู้ใช้บริการนะครับลดต้นทุนนะฮะ เพราะตอนนั้นนะครับถ้าเราจะส่งมะม่วงไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเราต้องแข่งกับมะม่วงของประเทศฟิลิปปินส์นะที่เขาเรียกว่ามะม่วงคาราบาวนะครับซึ่งเป็นมะม่วงก็จริงว่าเหมือนมะม่วงแก้วบ้านเรานะครับที่จะเป็นเปลือกหนานะฮะแต่ว่ามีกลิ่นขี้ใต้รสชาติคล้ายๆกันนะ ผมว่ามะม่วงแก้วบ้านเรานะครับน่าจะส่งออกญี่ปุ่นได้ง่ายกว่าด้วย ใกล้เคียงกันนะฮะแล้วก็กระบวนการที่จะส่งเปลือกหนานะครับไม่ไม่ใกล้อ่อนไหวเหมือนกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็ต้องมีการลดต้นทุนเพราะว่าฟิลิปปินส์ส่งไปญี่ปุ่นนะมันใกล้นะฮะ ถ้าเราส่งทางเรือนะครับไปประมาณสิบห้าวันนะ เอ่อประมาณสิบห้าวันถ้าไปญี่ปุ่นนะฮะ ก็ประมาณแค่เจ็ดวันเท่านั้นเองจากญี่ปุ่นไปนะฮะซึ่งตอนนี้อาจจะเร็วขึ้นเนี่ยนะครับและถ้าส่งทาง air freight นะ ฟิลิปปินส์ไปไปที่โอซาก้าใกล้นิดเดียว บินประมาณชั่วโมงเดียวของเราก็บินฟ้าไปสามชั่วโมงโอซาก้าสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับถ้าไปญี่ปุ่นหกชั่วโมงถ้าไปโตเกียวนะ สู้ไม่ได้ค่าขนส่ง ดังนั้นเราต้องสู้ด้วยกับต้นทุนนะทางด้านของการจัดการทั้งหมดนะซึ่งรัฐเนี่ยนะครับจะต้องเข้ามาดูแลผมจึงให้นโยบายตอนนั้นนะครับว่าเราจะคิดค่าบริการเพียงถูกอ่ะ เจ็ดบาทประมาณสักเจ็ดบาทนะต่อกิโลกรัมนะฮะในการอบนะ เพราะถ้าคำนวณค่า freight นะครับค่าต้นทุนของมะม่วง เราจะส่งได้ประมาณเจ็ดสิบบาทในขณะนั้นนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก ผมจำแม่นมากแล้วผมเป็นอธิบดี ก็เลยบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะครับ ในสุดมะม่วงก็มีการส่งออกไปได้บ้างนะครับนี่ประการที่หนึ่งณวันนี้นะครับโชคดีว่าเอกชนมาสร้างขึ้นเพราะผมเคยไปเปิดโรงงานของไทยมาที่บางเลน ตอนที่เป็นวุฒิสมาชิกนะครับเขาก็เริ่มสร้างของออกเป็นงานขึ้นมา ร่วมกับทัพก็มีเอกชนที่ชลบุรีด้วยนะครับก็สร้างขึ้นมานั้นการบริการนี้ก็กว้างขึ้นแต่ก็ตามนะครับกรมหน่วยงานของรัฐเองนะเรื่องของการเก็บค่าบริการนะถึงแม้จะเอกชนเช่าเนี่ยนะครับก็จะต้องไม่คิดค่าบริการ โดยให้เอกชนนะครับเข้ามา control นะครับมาเช่าเครื่องของมือของรัฐแล้วก็มาผูกขาดการจัดการรวมทั้งคิดค่าบริการแพงเนี่ยอย่างนี้ไม่ถูก ผมได้พูดกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมเกษตรครับว่าท่านจะต้องดูว่านะครับกลับไปนะครับตอนที่เกิดโรงงานนี้ขึ้นมานะเจตนารมณ์เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ผมเองเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการนะ ผมก็มีเจตนารมณ์อย่างนี้ว่าลดทุนต้นทุนนะค่าอบค่าบริการค่าต้นวัตถุดิบค่า freighter ค่า ค่าส่งทางเรือนะแล้วนี่นะครับ ถ้าเราแพงนะเราจะไม่สามารถติดตลาดญี่ปุ่นได้เลยเพราะว่าเขาชินกับเรื่องของกินมะม่วงของฟิลิปปินส์ตอนนั้นฟิลิปปินส์นะส่งมะม่วงไปประมาณปีเกือบหมื่นตันนะที่ญี่ปุ่นนะ ตอนนั้นในปีแรกๆนั้นสองร้อยตันก็ยากยากเย็นแสนเข็ญ นี่คือประเด็นที่สอง ในส่วนที่สามคือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีประเด็นนะ คือเมื่อเราส่งมะม่วงไปครั้งแรกๆนะครับ เราก็ต้องพยายามในการที่จะส่งเสริมการ การบริโภคนะ ผมเองในช่วงนั้นผมก็ไปจัดการโปรโมทนะครับร่วมทางคุณพัชรีที่บ่อยมากที่ฮ่องกง นะครับไปจีนนะแล้วก็ไปที่ ไปที่ญี่ปุ่นก็ไปเจอกับเจ้าของจัสโก้เองนะ ก็พาไปให้เขาชิมก็อะไรต่างนะพา
สิ่งที่เกษตรกรจะได้รับในงานสัมมนาครั้งนี้คือเกษตรกรสามารถวางแผนผลผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ผู้ส่งออกสามารถจัดหาสินค้าคุณภาพได้ตามกำหนดเวลา ภาครัฐทราบข้อมูลที่แท้จริง และสามารถนำไปกำหนดนโยบายต่างๆ ที่จะเอื้อประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ครับ ช่วงสโมสร kasetsaa กลับมาพบกับช่วงสโมสร kasetsaa กันอีกเช่นเคยนะครับ มาที่ข่าวแรกกันเลย ตามที่มีรายงานการติดต่อของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า จากคนไปยังสุกรในประเทศแคนาดา ประกอบกับหลักฐานทางวิชาการพบว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่สามารถติดกันระหว่างคนกับหมูได้ สำนักงานควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ กรมปศุสัตว์ จึงเร่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกัน โดยผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มีอาการไอแห้งอย่างรุนแรง มีน้ำมูกใส หน้าแดง ตาแดง ปวดรอบตา มีไข้สูง สามสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส หนาวสั่น ปวดเมื่อยทั้งตัว เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อ่อนเพลียมาก รายที่รุนแรงอาจถึงขั้นปอดบวม สำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคดี อาการอาจเพียงคล้ายไข้หวัดธรรมดา แต่สามารถที่จะแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ โดยการไอ ส่วนการป้องกันโรคติดต่อไข้หวัดใหญ่จากคนสู่สุกรนั้น ผู้เลี้ยงหรือผู้สัมผัสสุกรที่มีอาการป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ หรือมีอาการป่วยในโรคระบบทางเดินหายใจ ห้ามเข้าในฟาร์มสุกรหรือคอกเลี้ยงสุกรเด็ดขาด จะเข้าได้ก็ต่อเมื่อหายจากอาการป่วยแล้วอย่างน้อย เจ็ด วัน ห้ามคลุกคลีหรือสัมผัสผู้ป่วยที่มีอาการโรคไข้หวัดใหญ่ หรือมีอาการป่วยระบบทางเดินหายใจ หากจำเป็นต้องไปคลุกคลีหรือสัมผัสกับผู้ป่วยดังกล่าว ให้งดเข้าฟาร์มหรือคอกเลี้ยงสุกรอย่างน้อย ห้า วัน ต้องหมั่นทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ภายในฟาร์ม หรือคอกเลี้ยงสุกรอย่างสม่ำเสมอด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค หากพบสุกรที่มีไข้ ซึม น้ำหนักลด หายใจลำบาก ไอ จาม น้ำมูกไหล ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ให้ทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อควบคุมและป้องกันโรคต่อไป สัปดาห์นี้ช่วงเวลาของสโมสร kasetsaa ก็หมดลงอีกแล้วนะครับ ถ้าใครมีข่าวสารด้านการเกษตรอยากให้เราประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดต่อเรามาได้ที่ kasetsaa แอท วินโดว์ไลฟ์ ดอท คอม นะครับ หรือ kasetsaa ดอท ไฮไฟ ดอท คอม นั่นเอง และสัปดาห์หน้าช่วงเวลาของสโมสร kasetsaa จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เกษตรซ่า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 เกษตรซ่า เกษตรซ่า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 เกษตรซ่า เกษตรซ่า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  Kasetzaa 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 เกษตรซ่า kasetzaa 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 เกษตรซ่า kasetzaa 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 เกษตรซ่า kasetzaa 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 เกษตรซ่า